สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้แน่นอนครับจะมาพูดเกี่ยวกับการมาของนิกะนะครับผมเป็นสายโล่สีเขียวสามารถสลับสายได้มี mechanic ในการเปลี่ยนสายที่ไม่ต้องกด skill เลยแค่ทำเงื่อนไขของเขานะครับผมซึ่งต้องออกตัวก่อนว่าคลิปนี้คงจะไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับ passive เจาะลึกของนิกะนะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าหนึ่งทุกคนน่าจะพอทราบเบื้องต้นแล้วล่ะคนที่ดูคลิปผมนะน่าจะพอทราบแล้วเดี๋ยวไว้มาสรุปให้ฟังกันในวันที่นิกะเข้าละกันนะครับผมสำหรับช่องผมนะแล้วก็แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการมาของนิกะนั้นส่งผลกระทบกับตัวละครอื่นตัวไหนบ้างในความเห็นของผมนะ ซึ่งโอ้โหคนบอกพี่นิกะมาเนี่ยตัวไหนเล่นได้บ้างตัวไหนไหวบ้างครับพี่ ได้เลยคลิปนี้ผมจะมาบอกตัวที่ได้รับผลกระทบกับการมาของนิกะนะครับผมมีทั้งหมดน่าจะประมาณ9ตัวละครนะที่ผม list มานะครับผมและทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาตรงนี้คลิปนี้มีสปอนเซอร์ครับ ใครที่ต้องการหาร้านเติมเพชรนะครับผมราคาถูกที่สุดในโลกผมการันตีเองนะครับผมคือร้าน Don't care ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมสามารถทักเฟซนี้ไปได้เลยนะครับผมนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปก็ร้านเกมขอไปร้านเติมเพชรนี้เติมถูกที่สุดในบรรดาร้านเติมเพชรทุกร้านเลยนะครับผม แล้วก็บอกเขาว่ามาจากช่อง Artornative ด้วยนะ เผื่อได้ส่วนลดทมินไปนะครับผม ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปรับทั้ง iOS และ Android นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบกับเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยครับผม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้ผมจะทำการเข้ามาสุ่มเว็บ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมร้านสุ่มรหัสเกมนะครับผม Onepiecebountyrush นะครับผมนะแน่นอนนะครับผมซึ่งจริงๆเขามีหลายเกมนะมี Dragon Ball Legends ด้วยนะครับแต่ผมเล่น Bounty Rush ไง นะครับผมแล้วทำการมาสุ่มแล้วก็ถ้าโชคดีนั้นผมจะทำการแจกคนดูในคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นการไปสุ่มนิกะกันว่าตู้นิกะจะมาแล้วนะครับผมวันที่23นี้ใครที่อยากเริ่มต้น ID นะผมเข้ามาดูช่องผมนะผมจะทำการแจกแน่นอน 5,000 เพชรเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้ขอ 5,000 เพชรละกันนะครับผมจะทำการเอาไปสุ่มนิกะด้วยอยากได้ส่วนตัวและแน่นอนผมยังมีเครดิตนะผมเหลืออยู่500 point นะจะทำการมาสุ่มแบบ Android นะครับผมใช้ Google Play นะครับผมและ App Store จะเป็น iOS ต้องสุ่มให้ตรงระบบด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราสุ่มตู้10 บาทมาดูนะครับผมว่าจะเกลือหรือเปล่ารอบก่อนนะผมคุณดูคลิปผมล่าสุดได้นะครับผมได้ 4,000 กว่าเพชรเลยนะมาดูคลิปนี้ว่าผมจะยังดวงดีหรือเปล่านะครับผมสุ่มไปทั้งหมด500 บาทไปชมกันเลยนะจ๊ะไปดูกัน ได้หรือเปล่าแรปโอเคได้มา1 ID นะครับผมนี่คุณเห็นว่า1 ID ผมขอยัดเบลอไว้ก่อนนะครับผมจะโพสต์ตอนแจกนะ1 ID ได้ ID เดียวเองเหรอฮะ ID เดียวเองเหรอปกติผมได้2 ID เดี๋ยวก่อนนะ21ผมได้มา2 ID ครับพี่ เราไปดูนะครับว่าผมได้ ID อะไรบ้างนะครับผมไปชมกันเลย เอ้ยขออภัยนะผมเข้า ID กันเลยนะว่าได้ ID อะไร นะครับโอเคครับไปดู ID แรกกันนะผมได้2 ID อีกแล้วนะครับผมขอสัก 4,000 เพชร 4,000 เพชรกำลังสวยนะแจกเลยแจกคนดูเลยนะครับผมนะปึ๊บเข้าไปดูกันครับ ID แรกไปดูกัน 3,000 เพชรโอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะการันตีนิกะหรือเปล่าไม่การันตีนะครับผมไม่การันตีโอเคดียังรับเพชรได้นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดู ID ที่2กันนะครับผมอย่าได้สัก 5,000 เพชรเอาไว้สุ่มนิกะนะครับผมอยากได้สุ่มนิกะแล้วพอสุ่มได้ก็จะเอามาแจกคนดูนะครับผมนะโอเค ขอให้ได้นิกะนะครับผม ไม่ใช่ได้นิกะได้ 5,000 เพชรงับมาดูนะ มีลุ้นนะผมบอกเลยว่าเซนส์ผมเนี่ยแม่งของจริง มีลุ้นนะ นะครับดูนะ ได้ไป 5,000 เพชรไอ้เชี่ยได้ของจริงสมพรปากจัดเลย โอ้โหยังมีคาซาซุกิด้วยนะผมนี่ทำการรับทมินไปนะอุ้ยได้ 5,000 เพชรเลยอะแล้วก็โอ้โหนี่หูยังมีเพชรเพียบเลยโอ้โห จบไปแล้วนะครับผมกับเว็บซอมบี้รัฐนะครับผมนะผมก็ทำการสุ่มไปแล้วนะในคลิปนี้ผมแจกด้วยนะครับผมสำหรับ 3,000 เพชรนะครับผมใครที่อยากสุ่มกับเว็บซอมบี้รัฐและดวงดีแบบผมนะผมขั้นต่ำ10 บาทแค่นั้นเองคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผม 2,000 ถึง 5,000 เพชรเลยนะขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับแต่มีเกลือด้วยนะผมได้เกลืออยู่นะครับผมนี่อยากให้เห็นนะครับผมนะแล้วก็ไอดีที่ผมแจกเป็นไอดีทั้งหมด 3,000 เพชรผมแจกเลยทีเดียวนะครับผม 3,000 เพชรเอาไปเปิดกาชานิกะกันนะครับผมเริ่มต้นไอดีที่ถูกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูคอนเทนต์ในคลิปนี้กันได้เลยครับผม
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
ตัวละครแรกนะครับผมที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการนิกะมานั่นเองนะครับผมนั่นคือตัวแรกเลยนะที่ผมมองเห็นก็คือลูฟี่ EX ตัวเก่านะเพราะอะไรรู้ป่ะผมตัวใหม่มาตัวเก่าไปครับผมซึ่งลูฟี่ EX ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมเห็นปัญหาหลายอย่างคือ1แพ้แชงขาดลอยนะครับผมลูฟี่ตัวนี้มีดีแค่ damage ส่วน skill เขาค่อนข้างช้านะครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนกันแรงสูงๆโดนยาก นะครับผมนะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆแล้วในประสบการณ์จากการที่ผมเล่นตัวนี้หรือทำคลิปตัวนี้มาในช่วงระยะเวลาหลังจากแชงเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นยากมากๆนะครับผมถึงแม้จะเหมือนตบโซโลได้แต่หรือว่าโซโลมีการตายนะโซโลมีการตายดังนั้นถ้าเราต่อยไม่ดีเนี่ยผิดจังหวะนะครับผมโซโลแม่งฆ่าเราสวน skill สวนมาได้ไง แล้วโดน knockback ด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครนี้อาจจะมีโอกาสได้รับคือไม่ได้รับผลกระทบจากการที่นิกะมาแน่นอนนะครับแต่สำหรับใครที่ปั้นตัวนี้อย่าไปเสียใจนะเพราะว่าตัวนี้ทำ sup ดีนะครับผมอันนี้เรามาพูดให้ดูจะบอกว่าแม่งมีข้อเสียอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะผมว่าจริงๆตัวนี้หลังๆก็คนก็ไม่ค่อยเล่นแล้วล่ะนะครับผมแล้วนิกะก็มี skill ในส่วนของการ มีเพิ่ม def ถูกไหมฮะมีเพิ่ม def แล้วก็มีในส่วนของการ มีลด damage และเพิ่ม def นะครับผมก็ตัวนี้อาจจะตีไม่ค่อยเข้าด้วยและแพ้สีด้วยเท่านั้นเองนะครับผมมีการฐานะด้วยจะพูดว่ามีการฐานะ ตัวนี้ก็เลยยกให้เป็นตัวแรกที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับผมจากการที่นิกะมานั่นเองนะครับผมหรือแทบจะเล่นยากเลยนะครับ ตัวละครต่อไปผมยกให้เป็นโซโลนะครับผมคืออย่างนี้เราคนบอกหูพี่โซโลมันก็น่าจะสีแดงมันน่าจะตบได้ป่ะคืออย่างนี้นะครับผมคือนิกะเนี่ยเป็นตัวที่มีสถานะด้วยนะครับผมก็คือมี skill ไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วย่น cooldown ไวมากนะแค่28วินาทีนะ นะครับผมแล้วก็ถ้าเราใส่เหรียญไคโดมี trade อะไรอีกก็สามารถช็อตเขาได้อย่าลืมว่าโซโลเป็นตัวที่เก่งจริงแต่มีประโยชน์น้อยนะครับผมนิกะมามันพิสูจน์เลยนะครับผมตั้งแต่คิดรอแล้วล่ะว่าตัวละครที่มีประโยชน์เยอะที่สุดเนี่ยมักจะทำให้ทีมชนะได้ดังนั้นโซโลเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะ ยืนทั้งเกมและสร้าง damage ได้นะครับผมนะสามารถ ไปฆ่าไล่ฆ่าแชงได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันจะไร้ประโยชน์มากๆนะครับผมดังนั้นตัวละครที่เริ่มที่จะประโยชน์น้อยลงนะครับผมไล่ฆ่าอย่างเดียวนะเล่นแถว2ก็ไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือโซโลอาจจะทำให้เขาได้รับผลกระทบทำให้คนเล่นตัวนี้น้อยลงหรืออาจจะไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยก็เป็นได้ครับ ตัวละครที่3นั่นคือแชงคูดนั่นเองนะครับผมนะเอ๊ะพี่ต้อแชงคูดทำไมมันเก่งอยู่ไม่ใช่หรอมันตบนิกะได้ป่ะพี่อันนี้ผมไม่ฟันธงเพราะว่านิกะไม่เข้าในระหว่างที่ผมทำคลิปนี้แต่ผมจะบอกว่าแชงคูดนะครับผมจะมีปัญหา ช่วงที่เขาโดนล้างสถานะฮาคินะครับผมคือตัวละครนี้เรายอมรับเลยสถานะฮาคิสำคัญสำหรับเขามากนะครับผมสำคัญมากๆถึงเขาจะเป็นตัวละครที่มี damage แต่สำหรับใครที่ dodge ไม่แม่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยพอเสียฮาคิไปเนี่ยนิกะเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเขาได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แชงอาจจะตีนิกะไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าแชงไม่สนลด damage แต่นิกะมี def 70% จะคล้ายๆกับคิดกับลอนะครับผมที่แพ้สีกูก็ไม่ตายเว้ย ทำให้แชงเนี่ยอาจจะทำการเล่นยากขึ้นและโดยปกติแชงเนี่ย ยึดธงน้อยอยู่แล้วใครเล่นแชงจะรู้นะครับผม MVP ก็จริงแต่ค่าศูนย์ นะครับเอ้ยขอไปยึดธงศูนย์ค่า10 <laughs> เป็นอย่างนั้นคือยึดไม่ได้ยึดน้อยสายหมัดนะครับผม นี่คือปัญหาของแชงนะแล้วปัญหาของแชงที่บอกมีฮาคิถ้าฮาคิหายก็เป็นเป้าให้ตัวอื่นฆ่าได้ง่ายเลยนะครับผม skill ก็โดนง่ายอะไรประมาณนี้นะถึงแม้ว่าคุณจะ dodge เก่งคุณก็โดนล้างฮาคิต่อถ้าคุณโจมตีนิกะนะครับผมก็เลยทำให้แชงอาจจะได้รับผลกระทบสำหรับการเล่นใน patch ต่อไปนั่นเองครับ ตัวละครตัวนึงที่พูดไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมคืออาคาคือผมบอกก่อนพี่ต้ออาคามันอยู่ใน meta แต่เมื่อไหร่ นะครับผมขอเอามาพูดในคลิปนี้แล้วกันอาคาเนี่ยในช่วงที่แชงเข้ามาเนี่ยยอมรับว่าเล่นยากในช่วงที่ แต่ก็ยังไม่ยากมากนะครับผมเพราะอาคามันก็ยังมีฐานะใช่ไหมแต่ปัจจุบันตัวล้างฐานะเยอะยิ่งคิดรอโซโลเละครับผมเละครับอาคาเละครับแต่ก็ยังหยิบมาเล่นได้อันนี้ผมพูดในมุมนึงนะมันยังหยิบมาเล่นได้แต่ <laughs> ถ้าเป็นนิกะ นะครับผมอ่ะกันสถานะด้วยนะครับผมแล้วก็มี def นะครับผมมีลด damage เย็ดโต้กูจะอะไรไปชนะแล้วนิกะมีต่อยธรรมดาดิสโลได้อาคาแม่งจบครับผมจบครับตัวนี้ผมบอกเลยปิดประตูครับผมไม่ต้องพูดถึงโซโลคิดรอไม่พูดตัวนี้แม่งจบใน patch นี้จริงๆนะครับผมเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าเจอนิกะถ้าเป็นนิกะบอลติลาจบเลยครับ จบเลยจริงๆนะครับดังนั้นผมขอพูดแค่นี้สำหรับตัวนี้ผมไม่อยากผิดหวังมากกว่านี้ <laughs> ขออภัยสำหรับใครปั้นตัวนี้นะผมบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะจบอยู่ครับ บิ๊กมัมล่ะพี่ต้อบิ๊กมัมไหวไหมนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะสำหรับผมนะบิ๊กมัม ไม่ใช่ไม่ไหวแต่คนจะเล่นน้อยลงเพราะว่าอย่าลืมนะครับบิ๊กมัม ในช่วงคิดรอเข้ามาเนี่ยเขาก็เหนื่อยแล้วนะ แล้ว damage ของเขาเนี่ยถ้าตีศัตรูติดไฟไม่ได้นะครับผมปกติแล้วเราเอารอเข้าไปสู้นะครับผมสำหรับบิ๊กมัมจะได้ไม่ติดไฟถูกไหม เราจะได้แบบเก่งนะครับผมไม่ติดไฟดังนั้นถ้าเป็นนิกะเข้ามากันซีซีด้วยนะครับผมในช่วงเลือดเยอะแบบรอเลย ไอตัวบิ๊กมัมเนี่ยก็จะฆ่าเขาไม่ได้ไงและก็จะไม่เขาเรียกอะไร บิ๊กมัมเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถึกมากนะครับผมต้องทำให้ศัตรูตีติดไฟตีศัตรูติดไฟผู้ผิดขอไปตีศัตรูติดไฟมันถึงจะถึกดังนั้นถ้านิกะเป็นแบบรอเลยตายครับแล้วมีไม่สนลด def ด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าเหนื่อยสำหรับตัวนี้เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย และความนิยมของบิ๊กมัมก็จะลดลงนะครับผมเพราะว่ามีนิกะเข้ามาก็แย่งซีนทำให้ตัวละครอย่างเขานะครับผมก็ยังเก่งอยู่แต่คนก็จะเล่นน้อยลงนี่คือผลกระทบที่จะโดนนะครับ พี่ต้อตัวนี้ด้วยเหรอนะครับผมก็คือเป็นไคโดปกติเราต้องเข้าใจก่อนไคโดเนี่ยตีตัดเลือดนะครับผมประโยชน์ของเขาเนี่ยคือการตีตัดเลือด skill แห่โดน knockback นะครับผมเขาจะไปโดนโล่แบบไหนจะไปโดนโล่แบบที่แม่งกันซีซีอันดับแรกก่อนเขาจะไปโดนโล่ที่เขาจะแย่งธงไม่ได้เลยนะคือกันซีซี2โดน knockback นะครับผมตีออกธงง่ายนะครับผมไม่มีแบบไม่มีกันซวนเซหรืออะไรชิบหายนิกะมาแม่งกันซวนเซนะครับผมกันชะงักกันซวนเซและ กัน knockback ด้วยถ้าเกรดธงมากกว่า 80% เย็ดโต โอ้โหแล้วเติมเกตเกียนอย่างนั้นไคโดต่อให้ warp ไปก็ดึงไม่ทัน นี่คือจะทำให้เขาได้รับผลกระทบจากการเล่นในการอัพ patch ในการเปลี่ยน patch ตอนนี้นะครับผมทำให้ไคโดเนี่ยได้รับผลกระทบพอสมควรนะหลังจากคิดรอมาเนี่ยไคโดคนก็เล่นน้อยลงนะครับผมเห็นได้ชัดคนไปเล่นคิดรอกันมากกว่าหรือไม่ก็เล่นคู่กับไคโดแต่พอนิกะมาคนจะหันไปเล่น นิกะคู่กับคิดรอมากกว่า นะครับผมไคโดก็อาจจะดูแบบ drop ลงไปแต่ถามว่าเขายังเก่งอยู่ไหมก็เก่งครับแต่ว่าถ้าเจอนิกะไปเขาอาจจะสู้ลำบากนะครับผม อีกหนึ่งตัวละครที่แบบโหแม่งยืน meta มาจนกูแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบตัวละครนี้จะพูดว่ามึงปล่อยกูไปได้ไหมกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมคือปัจจุบันเนี่ยคิงก็ยังเป็นตัวพลิกเกมที่น่าสนใจเพราะว่ามันไปธงกลางไวไง นะผมแล้วก็ทีนี้พอเราได้ธงกลางหรือว่าเราเสียธงกลางแล้วคิงมันไม่ใช่ตัวกันธงไงมันก็มีข้อเสียของเขาเพราะมันเป็นสายวิ่งนะครับผมมันก็จะไม่ได้ถึกอะไรมากมายดังนั้นพอดึงธงเสร็จแล้วไปต่อการมาของนิกะคือถ้าดึงธงเสร็จแล้วไปต่อแล้วไปเจอนิกะเขารับมือได้ไหมคำตอบคือผมว่าสู้ยาก บางคนบอกหูยพี่มันชนะได้หรือว่ามันได้มันเด้งออกธงมันอะไรมันมี skill แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ผมว่าไม่เสมอไปเพราะนิกะแม่งสามารถเคาน์เตอร์ได้โดยการกดตีปกติไอเวนคิงพุ่งมากูเคาน์เตอร์เลยสวนนะครับผม <laughs> เคาน์เตอร์สวนแม่งเลยแล้วไงต่อแล้วไงต่อโอ้โหโดน skill ไม่สนลด ไม่สนลด def ไม่สน def ตายไหมตายครับไม่เหลือครับนะครับผมนะคือได้ระบบกระทบไหมได้ระบบด้วยแน่นอนเพราะว่าจะดึงธงจากนิกะยากขึ้นแล้วนิกะตีปกติทำให้เขาออกธงได้นะครับ ดังนั้นคิงก็อาจจะเล่นยากขึ้นเพราะปกติคิงต้องเจอสายโล่ทั่วไปเขาถึงจะโหดนะครับผมนะก็เอาเป็นว่า อันนี้เป็นการคาดเดานะเป็นการคาดเดาว่ามันอาจจะทำให้คิงคนก็เริ่มเล่นน้อยลงเช่นกันครับ ตัวละครโอ้โหตัวละครนี้บางคนบอกพี่ เหลือไว้สักตัวได้ไหมไม่ได้ครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าก็มีโอกาสเล่นยากขึ้นเพราะอย่าลืมว่าเขาแพ้สีอยู่แล้วนะครับผมเขาแพ้สีอยู่แล้วนิกะเป็นสีเขียวนะครับผมทำให้ยามาโตะของเรานั้นลำบากมากๆคืออย่างนี้ยามาโตะถ้าจะฆ่านิกะได้มีวิธีเดียวคือต้องทำให้เขาติดสถานะไง ดังนั้นถ้านิกะเลือดต่ำกว่า50นะครับผมเขาจะโดนสถานะยามาโตะนั่นเองแต่ถ้าเลือดเยอะล่ะถ้าเลือดเยอะกว่า50แล้วเขานิกะอย่าลืมนิกะมันสามารถเด้งเลือดถ้าเขา knockback ถูกไหมฮะ ดังนั้นถ้าผมเป็นนิกะ ผมอยู่ในธงหรือเลือดมากนะครับผมตีสวนโล่เขาไปได้เลยก็โล่เขาก็จะไร้ผลทันทีถูกไหมฮะดังนั้นโอ้ตายแล้วแล้วแพ้สีด้วย จะสู้ได้ยังไงนะครับผมต้องรอนิกะเลือดน้อยถึงจะไปทำ damage ได้นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมว่านิกะก็มี skill knockback รัวๆและกดเคาน์เตอร์ได้นี่ยังเป็นความเกรียนไงแต่เลยอาจจะทำให้ยามาโตะนั้นเล่นยากขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือคิดรอนั่นเองนะครับผมไอ้พี่ต้อคิดรอมันเล่นยากขึ้นเลยเหรอ ในความคิดผมนะครับผมคือนิกะเนี่ยมันเป็นสายโล่ที่มารับมือตัวนี้ แน่นอนครับผมเหมือนมาแก้ทางตัวนี้เลยอ่ะหมายความว่าไงครับหมายความว่าคิดรอเนี่ย มันดึงธงไม่ส่งคนยืนมันโดน knockback เท่านั้นและ skill นิกะ knockback ทุก skill What the fuck คืออย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะฆ่านิกะได้ไหมนะผมยังไม่พูดถึงจุดนั้นนะเพราะว่ากัปตันคิดเนี่ยผมยังมองว่าฆ่าได้แต่รอนะครับผม นิกะกันซีซีด้วยนะครับถ้าเลือดเยอะรออาจจะสู้ยากนะครับผมแต่ถามว่ากัปตันคิดพอไหวไหมส่วนตัวผมนะพอได้ แต่ว่า ก็อาจจะไม่ขาดนะครับผมเพราะว่าสีแม่งแพ้ด้วยประเด็นดังนั้นถ้าคุณเล่นตัวนี้จะเอาธงกับนิกะเนี่ย ผมว่ายากขึ้นคือยุคนี้มันง่ายไงยุคนี้คือแบบสายโล่ไม่มีใครรับมือตัวนี้ได้แต่ถ้าเป็นนิกะ กลายเป็นตัวนี้อาจจะดึงธงยากขึ้น คืออย่าลืมนะคลิปนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นตัวละครที่จะได้รับผลกระทบแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะตายมันจะแพ้มันจะขาดลอยนะครับเอาเป็นว่าให้คุณเตรียมใจว่าถ้าคุณยังเป็นเมนตัวเหล่านี้ที่ผมพูดอยู่ ก็จะต้องปรับตัวปรับวิธีการเล่นนะครับผมและมาช่วยหาแนวทางกันว่าเราจะรับมือนิกะยังไงนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นไกด์นะถือว่าเป็นไกด์ก็ขอปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยแล้วกันถ้าเป็นข้อมูลที่ดีฝากกด Subscribe กดไลค์กันหน่อย นะครับผมและถ้า ตรงใจไม่ตรงใจใครขออภัยด้วยเอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์มานะครับผมนะเอาไว้เตือนใจว่าอาจจะต้องปรับตัวกันและทีนี้ถ้านิกะเข้ามาแล้วผมก็ จะกลับมาทำคลิปว่าตัวไหนที่พอจะรับมือได้จากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นโอเคไหมฮะดังนั้นผมติดไว้นะผมติดไว้หลังจากนิกะเข้าดังนั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้กด Subscribe หน่อยตั้งใจทำมากๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับผม